เราเอาใส่ ตาชั่งดิจิตอลนะครับ ปิดเบรกตายแล้วลองดึงดูมา เอาจนกว่ารอกจะออกอ่ะหก เจ็ด แปด เก้า พอสิบ โอ้สิบยังไม่ออกอ่ะ สวัสดีครับ วันนี้ร้านเหยื่อตกปลาตองแปดนะครับ นานๆจะได้เสนอสักครั้งหนึ่งไอ ชุดตกปลาหน้าดิน นะครับ พอดีว่าแถวบ้านเขื่อนจะเปิดละห้วยสมง ก็เลยเอาชุด ตกหน้าดินมานำเสนอนะครับ ตัวที่เราจะเอามาเสนอตัวนี้จะเป็นคัน Seagate นะครับ คัน Seagate นะครับ เวทคันตัวนี้ แน่นปักเลย เวทสิบห้าสามสิบนะครับ ดูเนื้อแบงค์ ที่อื่นไม่รู้นะว่าว่าต้องใช้เวทเท่าไหร่ แต่ว่าแถวบ้านผมอะ หมายมันต่อเยอะ มันก็เลยต้องแบบโหดๆหน่อย คันตัวนี้เนี่ย ข้อดีของเขาก็คือด้ามเขาจะเคลือบก๊อกมานะครับ ด้ามจะเคลือบก๊อกมาเรียบร้อยละ ตูดจะใส่ยางกันลื่นนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้อ่าไม่ว่าจะเป็นขนาด สิบ ฟุตนะครับ เก้า ฟุต แล้วก็ แปด ฟุตนะครับ พวกนี้เนี่ยก็จะมีสองสี จะมีแดง แดงกับเขียว สำหรับคัน Seagate นะครับ เป็นคันหน้าดิน เวทแข็ง แต่ราคาประหยัดมากนะครับ แปด ฟุต ราคา หกร้อยสามสิบ บาท นะครับ เก้า ฟุตเนี่ย ราคา หกร้อยแปดสิบ บาท แล้วก็ สิบ ฟุต ราคา เจ็ดร้อยสามสิบ บาท แต่ถ้าใครเห็นว่าเวทมันแข็งไป เรามีตัวมาเสนอ Sundance ครับ Sundance ตัวนี้จะมีเวทอยู่ที่ สิบห้า ยี่สิบห้า เนื้อแบงค์จะเป็นลายผ้าตาถี่นะ เนื้อแบงค์ตัวนี้จะเป็นลายผ้าตาถี่ ปลายก็เป็นอ่าปลายก็เป็นลายผ้าเหมือนกันนะครับ นี่จะเป็นลายผ้าเหมือนกัน แต่ว่าตัวตัวของ Sundance เนี่ย ตัวไกด์จะเป็นฟูจินะ ตัวไกด์จะเป็นฟูจิ ส่วน receive เป็นอาชิโน่เหมือนกัน แต่ว่าด้ามด้ามจะไม่ได้เคลือบ ตัวนี้ด้ามจะไม่ได้เคลือบ ใส่ยางกันลื่นมาให้เรียบร้อย ตัวเนื้อ blank ก็พอสมควรนะครับ ถือว่าเหนียวพอสมควรละ ส่วน Sundance เนี่ยก็จะราคาสูงกว่านิดนึงนะครับ อ่าแปดฟุตราคา แปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เก้าฟุตราคา เก้าร้อยสามสิบ บาท ส่วนมาดูรอกกันมา ตัวนี้นี่ถือว่าเป็นรอกราคาประหยัดนะครับ รอกของอาชิโน่รุ่น Seagate นะครับ ตัวนี้จะมีตัวที่เอามาเสนอก็จะเป็นเบอร์ สี่พัน ห้าพัน แล้วก็ หกพัน อันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะครับ เพราะว่ากำลังเบรกเนี่ย พอๆกัน แต่ว่าสิบกว่าแน่ๆล่ะสิบกว่าแน่ๆ ข้อดีของรอก เอาตัวใหญ่ดีกว่าจะได้เห็นชัด ข้อดีของรอก Seagate นี่นะครับ อย่างแรกเลยนะ แน่นอนละ spool ต้องเป็นอลูมิเนียมนะครับ เสียงเนี่ยต้องดังกังวาน ขานะครับเป็นทรง robot จะให้ดูขาเกี่ยวขันเข้าซะงั้น อ่า และขาเป็นแบบเกลียวนะ ตัวนี้ ขาเป็นแบบเกลียว หมดปัญหาไอ้เรื่องที่ว่าแบบอัดอัดไปแล้วขาหักอะไรอย่างเงี้ย ก็ตัวนี้ช่วยได้เยอะนะครับ body จะเป็นอ่าพลาสติก เอ บี เอส นะ ตัวนี้เป็น เอ บี เอส นะครับ ตัวนี้นี่โดยปกติผมผมไปสมงผมจะใช้เบอร์นี้แหละ เบอร์ หกพัน เบอร์ ห้าพัน ใช้อยู่สองเบอร์นะครับ อ่า ยี่สกระดับ สิบ โล สิบเอ็ด โลหมายต่อเยอะๆนี่งัดสบาย รอกเบอร์ สี่พัน นะครับ ตัวนี้เสนอราคาที่ สี่ร้อยแปดสิบ บาท เบอร์ ห้าพัน นะ ห้าร้อย บาท แล้วก็เบอร์ หกพัน ห้าร้อยยี่สิบ บาท ค่าจัดส่งนะครับ แบบโอนเงิน สี่สิบ บาท เก็บเงินปลายทาง แปดสิบ บาท ส่วนลูกค้าที่สนใจนะครับ ก็ทักเข้ามาที่เพจนะครับ แปดแปดแปด ขายส่งเหยื่อตกปลาและอุปกรณ์ปลายสายปราจีนบุรี ส่วนร้านค้านะครับที่สนใจก็ทักเข้ามาในเพจของเราได้นะครับ มีราคาส่งให้ร้านค้าสำหรับลูกค้าที่สนใจในการตกปลานะครับ ฝากกดติดตามทางเพจไปด้วยนะครับ เพจของเราจะมีโปรโมชั่นจัดเรื่อยๆนะครับ จะมีสินค้าราคาพิเศษมานำเสนอเรื่อยๆ แล้วก็ฝากกดแชร์ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย ขอบคุณครับ แมวไม่ขายนะ ไอตัวนี้ไม่ขาย เดี๋ยวเราจะมา test อ่าเบรกของรอก Seagate นะครับ Seagate เบอร์พัน Seagate เบอร์พันนะ อ่า มาดู เราเอาใส่ อ่า ตาชั่งดิจิตอลนะครับ ปิดเบรกตายแล้วลองดึงดู มา เอาจนกว่ารอกจะออกอ่ะหก เจ็ด แปด เก้า พอสิบ โอ้สิบยังไม่ออกอ่ะ นะ สิบ สิบโล อ่า เบรกสิบโลยังไม่ออกอ่ะ คิดดูแล้วกัน ผ่านไหมตัวนี้
ผ่านครับ
ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับคนที่ต้องการรอกคุณภาพดีราคาประหยัด แนะนำตัวนี้เลย อาชิโน Seagate เบอร์หนึ่งพัน ตีเหยื่อปลอมได้ ตกตุ้งติ้งดี ตกสปิวเจ๋วเลย สวัสดีครับ